แค่ถ้าเป็นวัยรุ่นเพิ่งจบคุณไปทำงานตั้งสองปีสามปีไม่เกินห้าปีเต็มที่เลยพอแล้ว คุณลาออกแม่งเลยถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี ถ้าถ้าคุณไม่อยากเป็นเศรษฐีก็ทำกันไป ไม่มีลูกจ้างคนไหนเป็นเศรษฐีหรอกมันมีแต่เถ้าแก่เท่านั้นเป็นเศรษฐี ผมพูดอย่างนี้แม่งทั้งบริษัทกูลาออกหมดแล้ว กูก็ยินดีให้ออกนะเออบางทีบอกคุณเก่งๆอ้าวแล้วมึงเอาไว้อยู่แล้วมันจะเป็นเศรษฐีได้ไงถ้ามันอยากจะออกใช่ไหมคุณเลือกได้ไงอยากเป็นเศรษฐีก็ออกไม่อยากเป็นเศรษฐีอยากสบายไม่มีภาระไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกดดันมึงก็ทำไปถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคุณลาออกไปเลยไปผจญภัยหาประสบการณ์นิดหน่อยพอ แต่ถ้าคุณเศรษฐีอยู่แล้วไม่ต้องก็รู้อยู่แล้วนี่ อันที่สองเนี่ยสำคัญมากๆเลย คือคุณต้องเข้าใจอ่ะคุณต้องมีความเข้าใจแล้วมีความเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง แม้ว่าเจอวิกฤตปัญหาคุณอย่าไปกลัว นะแล้วคุณต้องมีเป้าหมายชัดเจน เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณไม่มีความตั้งใจคุณไม่มีความเชื่อว่าเดี๋ยวมันแย่แล้วมันจะดีโอ้โหแย่แล้วมันก็สร้างท้อแท้คุณไม่สะใจก็แย่เลยนะแย่มันดีมากคุณชอบ ส่วนใหญ่คนประสบความล้มเหลวเพราะเขาไม่เชื่อ เขาเลยยอมเป็นใบไม้แห้งตกจากที่สูงลงที่ต่ำถ้าคุณมีความเชื่อมีอย่างเดียวที่คุณต้องเลียนแบบ ปลาไซมอน
อืม
คือ
ว่ายทวนน้ำ
แค่นั้นแหละมันบอกไม่ดีกูชอบกูจะไปทางนี้แหละมันบอกยากยากสิครับง่ายๆมึงจะไปทำอะไรยากๆก็ง่ายๆก็ทำหมดทุกคนแล้วยากสิเราต้องทำง่ายๆแล้วมันแตกต่างตรงไหนแล้วมันต้องยากๆแล้วบอกทำไม่ได้มึงต้องทำไอ้ที่คนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ให้มันเป็นไปได้มันถึงจะสุดยอด เพราะว่าสุดยอดมีอยู่ในโลกนี้ไม่กี่คนเท่านั้น